พร้อมด้วยศิษย์เก่าทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้กรุณามาเป็นประธานในวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งศิษย์เก่าทุกรุ่นจะมารวมตัวกัน เพื่อร่วมกิจกรรมที่มูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ร่วมกับโรงเรียนเตรียมทหารจัดให้มีขึ้นอย่างสมเกียรติ เพื่อรำลึกถึงห้วงเวลาที่น่าจดจำในอดีต ในวาระนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญเข้าสู่กิจกรรมอันสำคัญได้แก่ พิธีแสดงมุทิตาจิต พิธีมอบรางวัลจากดาวสดุดี พิธีมอบรางวัลเกียรติยศจากดาว และกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณากล่าวแสดงความยินดีให้แก่ศิษย์เก่าดีเด่น ในโอกาสนี้ กระผมขออนุญาตให้พิธีกรดำเนินการกำกับพิธีต่อไปครับ
รักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ เป็นคนผู้ให้วิชา
อ๋อ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เพราะเพราะตอนนั้น นายกก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ไงแต่ป๊อกเบิ้งเนี่ยเขาออกไปแล้วจะมาทำการก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะต้องจำเป็น
ได้ดี เรียน
ในรุ่น
ยังคอยส่งแรงที่
รุ่นอาจารย์จินดาหรือแจ๊อะไรไม่มีแล้วเนี่ยตายหมดแล้วเหรอว่าไง
พ่อเพียงเพียงวันนี้
ตายไปแล้วสินะ ใจสตรีสุ
ยังเพียงคนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือสิ่ง ตลอดชีวิตของครู
เออ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู เพียงก็ไม่ดูกัน ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือรางวัล ของ ครู
ปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
ปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
ปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติครับ
รับรางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
สาขาบริหารการปกครองและธุรกิจครับ
รางวัลเกียรติยศจากดาวสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ จากดาวสาขาความมั่นคงทางเศรษฐกิจและพลังงานค่ะ
ตกเสร็จแล้วไปเลย เกิด มาจะเร็วไม่ได้ ไม่ธรรมดาเลย ตกใจ เราเรื่องตกกับตก ไปเวอร์
บริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
ท่านอดีตผู้บังคับบัญชาครูอาจารย์ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบรอบปีที่ หกสิบเอ็ด และพิธีมอบรางวัลเกียรติยศจากดาว และรางวัลจากดาวสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้ ผมขอสดุดีและยกย่องผู้ที่ได้รับรางวัลจากดาวสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสามท่าน การปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่าน ถือเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่อย่างสมเกียรติ สมภาคภูมิของชายชาติทหาร เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติตลอดไป และขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้ง สิบสี่ ท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารด้วยความอุตสาหะมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีผลงานดีเด่นที่เป็นประโยชน์ต่อกองทัพและประชาชน รวมทั้งสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติจนเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน นับเป็นแบบอย่างที่ดีและนำชื่อเสียงความภาคภูมิใจมาสู่ศิษย์ของโรงเรียนเตรียมทหาร ทุกรางวัลถือเป็นเกียรติยศอย่างสูงแก่ครอบครัวและวงตระกูล ผมเชื่อมั่นว่า ผู้ได้รับรางวัล ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น นักเรียนเตรียมทหาร และเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชนต่อไป เนื่องในโอกาสวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบรอบ หกสิบเอ็ด ปี ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ดวงพระวิญญาณแห่งบูรพกษัตริย์ไทย อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้อดีตผู้บังคับบัญชาครูอาจารย์และศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง มีความก้าวหน้าในอาชีพราชการ และสำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ เพื่อเป็นกำลัง ว่าเรามีทหารไว้เพื่ออะไร นั่นคือคำตอบที่เรามาร่วมกันณที่นี้ เราต้องสร้างคุณค่าของเราพวกเราเองให้ได้ นะครับในการที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุขอย่างสันติ มีความยั่งยืนในทุกมิติทุกรูปแบบนะครับในส่วนต่างๆเหล่านี้ผมฝากไว้ถึงบรรดาพี่น้องทุกคนด้วยนะทั้งในราชการนอกราชการ นะทั้งมาร่วมงาน
ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะ
จะลงยูทูบเลย
ไม่ใช่ไอ้ลูกเยอะ
เดินแค่นี้ไปเนี่ย
ข้าวเหลือ
แข็งแรงไหมคะ
ข้าวเหลือ เดี๋ยวข้าวเหลือพี่
ข้าวข้าว
วีลูกพี่
เออ มาตั้งตอนเช้าแล้ว